ว้าวได้อยู่นะ เดี๋ยวก็ต้องบินมาไกลๆสิ
จะแกะอยู่แล้วนะรอไม่ไหวแล้วนะ
เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตนะคะเดี๋ยวน้องมิลินกับพี่มินดาจะมาอัปเดตกันนะคะว่าตอนนี้
เดี๋ยวจะแกะ
Surprise Egg ข้างในมีอะไรกันแล้วนะคะเอาวางสิวางสิ โอเค
ว้าว
ไหนนี่คืออะไรอ่ะ
อันนี้ขนม
โอเคช็อกโกแลตเก็บไว้ก่อนแม่ดึงให้ไหม
มาดูกันให้ไหม
โอ้โหวางบนโต๊ะเพื่อนๆ
ว้า อันนี้ขนม
เดี๋ยวปนกันใช่ไหม
อันนี้ช้อนอันนี้ช้อนตักขนม
ค่ะ
ว้า
อะไรอ่ะ
เครื่องบิน
อุ้ยจริงดิอุ้ยได้อยู่นะของน้องอะไรของน้องอะไรเหมือนกันไหม
ใช่ นี่ไงวิธีการ
นี่ป๋าดู
ของหนูเป็นมอเตอร์ไซ
ว้าวได้อยู่นะ
ค์
โอ้เจ๋ง
เฮ้ยเท่เลยเนี่ย
มอเตอร์ไซค์กับเครื่องบินเหรอ
ตอนนี้นะคะเขาบอกขั้นตอนว่าเราต้องเอาหางนะคะหางเราต้องเอาที่เกี่ยวไว้ด้านล่าง แต่เสร็จปั๊บ
ไม่ได้อะไม่ได้ทำไม่เป็นต้องติดสติ๊กเกอร์เอง
มา มา โอเค
มอเตอร์ไซค์เท่จัง
ฝนตกแล้วว่ะป๋า
ดู
เข้าบ้านเถอะ โอ้
อันนี้มอเตอร์ไซค์หนู
นี่ค่ะเฮ้ยล้างต่อได้ด้วย
ใช่
เฮลิคอปเตอร์เท่อะ
ใช้ได้เลยนะเนี่ย
ป๋าชอบอ่ะ
รอบเนี้ยเห็นไหม
ป๋าชอบเหรออ่ะยกให้ป๋า
ซีบิน
ให้ป๋าดีกว่านะ
โอ้โหเท่เลยยกล้อ
เวลาเล่นก็บินไง
มอเตอร์ไซค์ก็เท่นะเนี่ย
แล้วหนูติดให้ไหม หนูช่วยติดให้
ต่อเสร็จยังครับ Surprise Egg ใบแรก
ยัง
ประกอบเสร็จแล้วค่ะแต่ว่าติดสติ๊กเกอร์ยังไม่เสร็จ
เป็นยังไงเดี๋ยวไปเล่นเพื่อนๆดูซิอันนี้
ชื่อ เดี๋ยวก็ต้องบินมาไกลๆสิ
ไม่ได้เล่นยังไงนะ
บรึ้น
จับไม่ทันเลยเนี่ย
ใครต้องการจะขวช่วยความช่วยเหลือปีบอวีบอ
ไป
ว้าวเชือกตกแล้ว
โอเคถึงเวลาที่เราต้องแกะอันต่อไปแล้วนะคะ
ใบที่สองกันแล้ว
ได้แล้ว
มา
ฟี
รถเรือกับรถไฟป่ะ
ผู้หญิง
ว้าวอะไรอ่ะ
เป็นเด็กผู้หญิง
อุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ
เด็กผู้หญิงเล่นนี่ค่ะ
เป็นตุ๊กตาเหรอ
เล่นอะไร สเก็ตบอร์ดเหรอคะ
เอ๊ะ เล่นเซิร์ฟเหรอ
ใครดูนะ
อ๋อต่อตัว
ตัวกับขา
ว้าวเป็นเล่นเซิร์ฟ
ก็เสร็จแล้ว
เขาเล่นเซิร์ฟ
บอร์ดหรือเซิร์ฟสเก็ต
สเก็ตบอร์ดเซิร์ฟ
เฮ้ยหนูได้อะไร
ของมิดาเป็นไรนี่เป็นไร
มิลินเป็นไร
แหวนอีกแล้วเหรอ
น่าจะเป็นที่คาดผม
อ๋อ ผู้หญิงเล่นเซิร์ฟสเก็ต
ใช่เหรอ
สเก็ตน้ำ
รถให้พี่แปะให้อ่ะ
ตัวกระต้อยหนึ่ง
ว้าวนี่ไง เอาเป็นแหวนเหรอ
ไม่ใช่มันเป็น
คลื่น
เป็นคลื่น
เป็นคาดผม
อย่างนี้ป่ะ
ได้อะไรกันบ้างมินดาได้อะไรบ้างครับ
นี่คือเจ้าของเฮลิคอปเตอร์
มีเฮลิคอปเตอร์ส่วนตัวด้วยจ้า
แล้วก็มีอะไรอีก
คนนี้ชื่ออะไรคะมินดาใช่ไหม
คิวตี้
เขาขี่มอเตอร์ไซค์
ขี่มอเตอร์ไซค์เท่ๆเลยใช่ไหม
คอลลี่ไหม อเมริกาโน่ อเมริกาโน่
ว้าวเสร็จหมดแล้วนะ
ใช่ ออกเดินทาง
ไปบ๊ายบายไปเล่น
มอเตอร์ไซค์ขับได้
ชื่อป่ะเล่นกันแล้วเก็บให้เรียบร้อยนะ
ค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
มันจับแบบนี้แล้วก็
ใช่เข้ารถ